เอาล่ะช่วงเย็นก็ถือว่าติดลบมากขึ้นกว่าช่วงเช้านะคะพี่อ๋องคะ
ครับผม
อ่าเอายังไงต่อดีจ้ากลยุทธ์ต่อเนื่องถึงวันพรุ่งนี้เลยนะคะ
ก็เป็นใครที่แบบมีมีกำไรบ้างแล้วก็เป็นแบบภาพของการแบบแทกแบ่งแบ่ง
ค่ะ
take profit บ้างอะนะครับส่วน
อืม
อ่าถ้าซื้อก็อาจจะอย่างที่บอกอะคืออ่าสักประมาณแบบแถวแบบพันหกอย่างเงี้ยอืมหนึ่งห้า
ค่ะ
แปดศูนย์อย่างเงี้ยนะครับก็อ่าก็รอตรงนั้นนะครับตลาดก็อาจจะแบบต้องแบบพักบ้างอะนะจากที่แบบ
อืม ค่ะ
อ่าปรับตัวขึ้นมาต่อเนื่องก่อนหน้านี้นะครับก็เอ่อมันก็มีประเด็นเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยนะครับที่ยังกดดันอยู่จากที่แบบอ่าตอนแรกเหมือนมองว่ามีโอกาสจะจะชะลอการขึ้นบ้างนะครับแต่ดูแล้วก็ยังเหมือนทั้งเอ่อที่พาวเวลกล่าวไปในแจ็คสันโฮลนะครับก็ยัง
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อเน้นเรื่องของความจำเป็นอยู่รวมถึงอ่า
อืม
อี ซี บี ที่ประชุมในสัปดาห์หน้าเนี่ย
ค่ะ
ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับจะขึ้นศูนย์จุดเจ็ดห้า
อืม
เพราะว่าเงินเฟ้อเอ่อล่าสุดเนี่ยมันก็ยังออกมาออกมาสูงอยู่เลยก็เลยเป็นปัจจัยที่ที่กดดันตลาดอยู่ในขณะนี้นะครับให้เป็นภาพของการการพักฐาน
ค่ะ ค่ะ
อ่าอีกอันต้องตามก็คือจะเป็นเรื่องของของ คิว ที ด้วยนะครับ
อือฮึ
ที่อ่าเฟดลดขนาดงบดุลเนี่ยคือพอเริ่มเดือนกันยาอันเนี้ย
ค่ะ อืม
ก็จะเพิ่มเป็นคือเท่าตัวเลยอะจาก
ค่ะ
สี่หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์เป็นเป็น เก้าหมื่นห้าพัน นะครับเอ่อก็ต้องระวังสภาพคล่องหายด้วยอ่าบอนด์ยิลด์ก็มีโอกาสจะปรับขึ้น
ค่ะ
ตัวดอลลาร์ก็มีโอกาสแข็งอย่างเงี้ยนะครับก็ดูแล้วตลาดก็ยังคงมีความเสี่ยงอยู่นะครับในในช่วงเนี้ยนะแต่ว่าถ้า
ค่ะ อืม
ดูไปไกลก่อนนั้นเนี่ยภาพรวมถึงสิ้นปีก็น่าจะเป็นในทางขึ้นอยู่นะเพราะนั้นก็ที่บอกคืออ่อนตัวก็เป็นโอกาสในในการแบบรอซื้อสะสมแต่ช่วงนี้อาจจะแบบรอให้มันสะเด็ดน้ำหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะแบบสักสัปดาห์สองสัปดาห์สำหรับภาพของการพักตัว
อืม
อ่าตอนนี้กรอบบนก็มันคงจำกัดแถวสักประมาณหนึ่งหกสามศูนย์ หนึ่งหกสี่ศูนย์นะครับด้านล่างอ่าก็จะมีถัดไปหนึ่งหกหนึ่งศูนย์
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยนะครับอ่ามาที่ตัวหุ้นนะครับก็
ค่ะ
ตัวของ บี ดี เอ็ม เอส นะครับก็ยังอ่าดูแล้ววันนี้ก็อาจจะมีแรงเทคบ้างนะครับจากที่แบบเมื่อวานเมื่อวันก่อนตอนเช้าปรับตัวขึ้นมาตลาดมันก็ลงนะครับก็เป็นภาพของการ
ค่ะ
take profit แต่ดูแล้ว
อืม
คือเอ่อเนื่องจากหุ้นมันทำ all time high แล้วนะมันแบบ
ค่ะ
มันทางข้างบนมันค่อนข้างสะดวกผลการดำเนินงานในเอ่อ คิว สาม ก็จะเติบโตทั้ง Q on Q Year on Year
ค่ะ
เอ่อผู้ป่วยต่างชาติก็ เริ่มเยอะขึ้นจากที่แบบช่วงเมษาเอ่อยอดแบบ booking แค่แบบ หลักร้อยนะฮะอันนี้มาเป็น
ค่ะ
สี่พัน แล้วอะอืมก็ถือว่า
อืม
อ่าพัฒนาการก็ดีขึ้นแล้วมันก็จะสอดคล้องกับภาคการท่องเที่ยวอะที่แบบ เอ่อไตรมาสสี่ก็ยิ่งดีไปอีกแล้วก็ปีนี้
ค่ะ
อ่าทำจะทำกำไร สูงสุดใหม่ด้วย ปีหน้าก็โต
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้นก็ดูแล้วหุ้นมันก็น่าจะขึ้นต่อนะ
ค่ะ
อ่าเพราะว่าราคาก็ยัง laggard ตัว บี เอช อยู่เยอะด้วยอืมนะครับเป็นเล่นเล่นเล่นธีมเดียวกันนะที่ผู้ป่วยต่างชาติจะเริ่มแบบ
ค่ะ
เอ่อเข้ามามากขึ้น
อืม
ราคาก็ควรจะทำ new high ต่อเนื่องนะครับเพราะนั้น
ค่ะ
อ่าแรงขายที่ลงน่าจะเป็นแค่ระยะสั้น จาก สองสาม วันที่มันขึ้นมานะครับเป็น take profit ระยะสั้นจะดูแล้ว ระยะเอ่อภาพข้างหน้านะดูแล้วน่าจะไปต่อก็อาศัยแบบ อ่อนตัวลงมาแถวยี่สิบเก้าบาทตรงเนี้ยนะครับก็เป็นจุดในในการซื้อได้แล้วก็ด้านบนก็
ค่ะ
เอ่อมีสามสิบเอ็ดบาทก่อนที่เป็นไฮเดิมแล้วก็
ค่ะ
เอ่อมากกว่านั้นก็คือ สามสาม สามสี่บาทน่าจะได้ถ้าเป้าจริงประมาณสาม
อืม
สามสามจุดเจ็ดห้า สามสี่อย่างเงี้ยอืมนะครับ
ค่ะ
มีโอกาสได้อยู่แล้วก็เป็น impulse wave ที่แบบจะเป็นภาพของการไต่ระดับปรับตัวขึ้นได้ อีกตัวหนึ่งก็เป็น Gulf Energy นะครับตัวนี้ก็
ค่ะ
เอ่อ earning momentum ก็ดีนะครับแล้วก็ อ่าถือว่าอยู่ในสถานะที่ปลอดภัยกว่าพวก จี พี เอส ซี บี กิม นะครับที่
ค่ะ
เอ่อมันมีสัดส่วน เอส พี พี เยอะแต่ Gulf เนี่ยมีมีค่อนข้างน้อยเพราะนั้นเอ่อไม่ว่าต้นทุนก๊าซจะลงมันก็ได้ประโยชน์หรือว่าขึ้นมันก็กระทบน้อยกว่านะก็
ค่ะ
ผลการทำงานก็เติบโตมีกำลังการผลิต ที่จะเข้ามาต่อเนื่องด้วยนะครับก็เชื่อว่าราคาหุ้นก็เป็นภาพ การไต่ระดับเหมือนกันรับแถวนี้ได้ประมาณ ห้าสิบจุดเจ็ดห้า
ค่ะ
แล้วก็ ด้านบนมี ถ้าเป้าจริงประมาณ ห้าสิบห้า นะครับก็เป็นสองตัวแล้วกันที่เน้นแบบ เป็นเทรนแบบ ชัดๆหน่อยแข็งๆหน่อยนะครับจะได้แบบเคลื่อนไหวแข็งแกร่งกว่าตลาดส่วนเซ็ต
ค่ะ อืม
ห้าสิบ Future ก็เป็น ยังอยู่ในทาง short อยู่นะครับถ้าใคร
ค่ะ
มีอยู่ก็ รอปิดตรงแถวสักประมาณเก้า เก้าเจ็ดศูนย์บวกลบประมาณสองจุดนั่นแหละครับเป็นจุดในการ
ค่ะ
ในการแบ่งปิด นะครับแล้วก็ มากกว่านั้นก็ยังมีแถว โซนสักประมาณบริเวณ เก้าร้อยหกสิบจุดนะครับหรือว่า
ค่ะ
ถ้ายังเปิดก็ได้เหมือนกันก็คือสักประมาณ
อืม
เก้า สักประมาณเก้าแปดเจ็ดขึ้นไปอ่ะยังได้อยู่เหมือนกันนะครับอืม
ค่ะ
ก็ยังเป็นในทางในทาง short อยู่นะครับส่วน อ่าด้านของ ตัว ทองคำนะครับ Gold Future ก็
ทองคำค่ะ
อ่าเป็น short เช่นเดียวกันนะครับเปิดที่
อืม
นี่เราเด้งหน่อยนะครับเปิดที่แถวหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
สองหนึ่งนะครับ หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งนะครับ
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง แล้วก็สูงกว่าหนึ่งเจ็ดสามสาม cut loss ด้านล่างมีประมาณหนึ่งหกเก้าหกถึงประมาณ ประมาณพันเจ็ด ที่เป็นตัวแนวในการเราปิดทำกำไรครับผม
ค่ะ อืม ได้เลยค่ะพี่อ๋องครบถ้วนเลยวันนี้ขอบคุณพี่อ๋องนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะคำแนะนำจากคุณอ๋องเอกภาวินสุนทราภิชาติเนี่ยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะคะก็ยังคงมองตลาดพักบ้างนะคะหลังจากที่ขึ้นมาเยอะแล้วนะก็